ต่อไปก็ตานายแล้ว เดตัน ก่อนอื่น ขอ <laughs> ฮิวเลือดทุกคนก่อนนะ แล้วก็ไซรัปไม่ได้ใช้เลย ไซรัปเอ่อ กลับไปพักนะ แล้วก็พาเลมมาดีกว่า รู้สึกต้องการโปเกมอนพลังจิตกับแฟรี่เหลือเกิน โต๊ะฮิวอยู่ไหนอะ นี่ไง ไดตันน่าจะเป็นมังกรใช่ไหม เพราะฉะนั้นเลมน่าจะได้ใช้งาน เต็มที่ Light Screen โอเค ก่อนอื่นต้องเคลียร์ quest เพื่อเก็บแต้มก่อน จับโปเกมอนหนึ่งตัว sneak ใส่โปเกมอน จับหนึ่ง sneak หนึ่งโอเค ถ้างั้น ก็ sneak หนึ่งตัวแล้วก็จับมันซะเลย นั่นไงมนเมน เปี้ยง sneak สำเร็จ แล้วก็จับเลย เรียบร้อย โอเค ปล่อยก่อน ปล่อยเจ้ามนเมนก่อน บ๊ายบาย ทีนี้ น่าจะต้องใช้ ฮีริวกับเลม ช่วยกันแล้วกันนะสองคนนี้ อ่ะ ต่อไป คนสุดท้ายแล้ว ไปทางนู้นเหรอ เอ้ย ไมกะ อืม ก็ชอบคาราเมโลเหมือนกันนะ แต่มันอีโวยากเลยแก <laughs> มันต้องกลับหัว ไม่สามารถทำได้ เข้าสู่พื้นที่น้ำแข็งเอ้ย นี่มัน ฮิซุย เอ่อ ชื่ออะไรนะ ร่างฮิซุย ที่นี่มีร่างฮิซุยอีกแล้ว แถมหลายตัวด้วย ฮาริเซน เออ ใช่ มันชื่อฮาริเซน มีฮิซุยฮาริเซนด้วย ชิราชิโน่ ชิรามิ โดเบิลเดียว นักกอล์ฟเต็มเลย ขอลองส่องอันนี้หน่อยนะ อโรราดิกด้า ขาวโพลนไปหมดเลย หืม มาฮูมิว มาฮูมิวอยู่ในพื้นที่หนาวๆหรอ งั้นเหรอ อ่า ต้องไปทางไหนวะเนี่ยจะจะเอ้า เดินชนเฉย กอล์ฟ ability ซะด้วย เล็ม Shadow Ball อืม ไปทางไหนวะ ทำไมมันดูไกลไกลเอ้ย โพลีกอนเต็มเลย โอ้โห ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย Terarium โปเกมอนหายากเต็มหมดเลย เพิ่งนึกขึ้นได้ นี่ทีมซิกเกือบจะครบ แล้วนี่นะ ถ้างั้น โดเดคาบาชิ อ่ะ ไปพักก่อนนะ เอาทีมซิกมาลุยให้มันครบทุกคนเลยดีกว่าปะโซเบตมา ยามิคาเซ ไป ดิราดอน เฮ้ย ข้างหลังคิวด้า อ้าวให้ฟรีเลยเหรอ ก็ดีดิ ไม่ต้องจ่ายห้าสิบ บี พี ด้วย เยี่ยมเลย ฮะ สู้เลยเหรอ <laughs> เราจะไม่ทำบททดสอบอะไรหน่อยเหรอ เราสู้เลยเหรอ ใช้โปเกมอนมังกรเหรอ เรารู้อยู่แล้วล่ะ เอาหน้าไม่ต้องพูดเยอะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ต้องทำบททดสอบอยู่ดีนี่แน่ คิดว่าจะให้สู้เลย ฮะ อีกแล้วเหรอ นี่มันเหมือนกับยิมลีดเดอร์ ที่กาล่าเลยนะเนี่ย ยิมลีดเดอร์มังกรกาล่าก็ให้เราสู้กับลูกน้องสามคนก่อน อ๋อ อันนี้แค่ แค่หนึ่งคนเหรอ ถ้างั้น ขอสู้กับคนนี้แล้วกันนะ อ้าว ไม่ได้เหรอ ฮะ เราต้องใช้โปเกมอนที่เราจับเอง ก็พวกนี้ก็จับเองทั้งนั้นนะพวกเอ้ย <laughs> ก็จับเองทั้งนั้นแหละ ก็แค่มาจาก ภาคอื่นแค่นั้นเอง ฮ่า มา งั้นโซเบตเกงก้าสองตัวก็พอละ ได้ไหมล่ะ อ๋อโปเกมอนที่จับใน Terarium เท่านั้นด้วย เรื่องมากจัง <laughs> ทำไมเรื่องมากจังอ่ะ แล้วโปเกมอนที่จับใน Terarium มันไม่มีสักตัวเลยไง โถ่เอ้ย ไปจับน้ำแข็งมาสักตัวได้กันนะ ตัวไหนก็ได้ ฝีมืออย่างเรา ใช้โปเกมอนตัวไหนก็ได้ ตัวไหนดีอะ จับไปล่าง ล่างสามเลยดีกว่ามั้ง ทันแบร์ไม่เอาแต่มัน double battle นี่น่ะแล้วก็จับสองตัว ถ้างั้น อ่ะ คู่เองสองคนนี่แหละ <laughs> ทั้งคู่เลยไหม เอานู่นหนีไปไหนแล้วเนี่ย จับไม่อยู่อีก ชาโดว์คอแล้วกัน บิตเตอร์เบดเดี๋ยวตาย วิสาด ใส่ไฟเนี่ยนะ สนีเข้าข้างหลังดีกว่า อือ แล้วก็นี่เลย ควิกบอล โอเค สองตัวนี้ก็พอแล้วมั้ง จูก้อนกับทันแบร์ ตัวเมียทั้งคู่ด้วย นี่เลย ใส่เลเวลร้อยไปเลย โอเค อย่างนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วมั้ง ติดท่ามาวิสา Super Power Sheer Crow เอาไอซ์คันไอไอซ์เคิลแคชใส่แทนเลส มีท่าอะไรอีก Force Beat Icy Wind Aqua Jet ใส่แทนบิสาด ส่วนจูก้อน Ice Shard แทน Ice Beam แล้วก็ มีอังกอร์ด้วยอังกอร์ แทน Safeguard แค่นี้แหละ น่าจะไหวมั้ง มา อ๋อโปเกมอนหิน เอามาดักน้ำแข็งเลยนี่นา งั้นก่อนอื่นขอนี่ก่อนเลย X Def อัด Def เข้าไป อัดเข้าไปอีก ไปสี่ระดับ Head Smash เฮ้ย ยืนไม่ไหว ล็อกสไลด์ อ๋อโอเคยืนไหวอยู่ชิล งั้นก็ Super Power ตีแล้วลดโจมตีกับ Def งั้นเอาเป็น Aqua Jet แล้วกันนะ ตัวนี้ก็ใช้ Max Potion อ๋อทีเดียวร่วงเลยเหรอ คิดว่าจะหนากว่านี้ Iron Head ไม่เจ็บ ครึ่งหลอด ไปอควาเทล โอเค ผ่านยัง ยุ่งยากสิจริง ต้องสู้สามคนเลยเหรอ โอเค สามคนก็สามคน เหมือนยิมมังกรที่กาล่าเลย น้ำแข็งเหมือนกัน งั้นนี่ใส่อควาเจ็ตก่อนเลย แล้วก็ใช้บัฟโจมตี ไม่ตายเหรอ อควาเทล ไอรอนเฮด อังกอร์ไป <laughs> อังกอร์ทำไมก็ไม่รู้ โอ้โหเอาควาเทลก็เกือบครึ่งหลอดแล้วเนี่ย เอานี่ไป super power ยังเหลืออีกคนสินะ โอ้เหนื่อยจัง เหล็กกับสายฟ้าเหรอ ถ้างั้นก็ Aqua Tail เหมือนเดิม เอ้ย Aqua Jet เหมือนเดิม แล้วก็ buff เอ ที เค ไป ล้ม เยี่ยม ส่วนนี่ก็ Super Power ไปเลยดีกว่า เรียบร้อย รวดเร็ว เป็นไง ผ่านเรียบร้อย โอเค ต่อไปก็ตานายแล้ว